วันนี้เราจะมาสอนวิธีการเอา skin ทุก skin ทุก skin เลยนะในในนี่แหละ ส่วนพวกที่เป็น chapter พวกเนี้ยอ่าเนี่ย พวก chapter พวกเนี้ย ผมจะไม่เล่นนะ เพราะว่าขี้เกียจ ขี้เกียจเล่นมันเล่นยาก โอเค ซึ่ง skin แรกที่เราจะมาเอาดูก่อน ดูก่อน skin อะไร โอเค skin แถบแรกนี่จะมีเอ็น Party Piggy Cyborg Picker และแซก โอเค ตัวแรกเลย Party Piggy ให้กดไปที่ book สองนี่ safe place ไปเอากัน ว้าย lag จังเลยมาด่านนี้ทีไร lag มาก lag พอๆกับ Piggy ตัวเกมจริงเลย lag แบบมากๆเลย สำหรับใครที่เป็นแฟนเกม Piggy นะ บอกให้ต้องลำบากนิดนึง เพราะว่าเวลาเกมมันอัปเดตทีไรคือแบบมันจะลำบาก ต้องมาทำนู่นทำเนี่ย ใน Piggy จริงนะ ไม่ใช่ APRP นะนี่ APRP แต่ถ้าเกิด APRP อัปเดตมามันก็ลำบากอีก นี่ให้ลงมาที่ชั้นสองเนี่ย เข้าไปในห้องเนี้ย ไปที่เครื่องไปที่ห้องซักผ้า ห้องซักผ้า ห้องซักผ้านี่ อ่ะโอ้อ๋อติดเล่น Piggy จริงเกินไปละ มาตรงนี้ นี่ จะมีหมวกอยู่ ตรงนี้เก็บเลย No, it don't have sound เคตาได้แล้ว นี่ก็มาถึงช่วงเวลาการรีวิวอ่ะนี่ อืมถ้าเดินประมาณเนี้ย อืม อืมถ้า stun นี่ ถ้า stun จะเป็นประมาณนี้นะ ส่วนท่าฆ่ามา เหมือนแบบเอามือไปข้างหลังอ่ะ แบบ มันเป็นแท่งอะไรไม่รู้ แท่งอะไรไม่รู้ เอาไปข้างหลังแล้วก็หยิบใส่มือนึงแล้วก็แทงมา ตัวต่อไปเลย ไซบอก ด็อกกี้ไม่ใช่ไซบอกด็อกกี้ กลับร่างเดิมก่อน ไซบอก จะแปลงร่างทำไมเนี่ย ไม่เข้าใจเลยทำไมต้องแปลงร่างบางทีมันก็หลงหลงลืมลืมๆนะ ไม่เป็นไรหรอกจะได้แบบ แปลงเลย แปลงเลยแบบรีวิวเลยอ่ะ มันจะได้ประมาณนี้แหละ แปลงแปลงเลยรีวิวเลยก็ได้มา ไปที่แผนแล้วก็เดินมาสถานตรงนี้ โซนตรงเนี้ย ให้เดินไป เรื่องประสิทธิ์นี่จะมีก้อนกลมๆแล้วก็ อะไร โอเคมารีวิวกัน รีวิวกันรีวิวกันไปรีวิวกันถ้ากระโดดของมันจะแปลกๆนิดนึงอ่ะ อ่ะถ้าเดินนี่ อ่ะถ้าก้มโอ้ถ้าก้มโอ้ นี่ถ้าสตัน นี่ถ้าฆ่า โอเคไปตัวต่อไปกันเลยตัวต่อไปแซกให้มาที่ Hospital ภาคหนึ่ง ขึ้นไปด้านบน มันคือแซกนั่นแหละอันนี้แซก พี่ใช้ซีซี อ่ะ ให้มาตรงนี้ไปข้างหลังจะเห็นดาบของแซกอยู่ นี่ ไม่รู้ทำไมมาอยู่ที่โรงพยาบาลผมก็ไม่รู้นะ รีวิวมา แบบติดเชื้อนั่นแหละอันนี้ถ้าเดิน ก้ม เออตัน ถ้าคัน ยกดาบมาแล้วแทง นี่ก็นี่ แบบมันไม่ติดเชื้ออ่ะ เนี่ยเหมือนกันเนี่ยอ่ะ จบเซตที่สองเริ่มจะ crazy เนี่ยในการเอาตัวนี้คือคุณต้องมีเงินประมาณเจ็ดพันห้า ไอไอ coin ไอเหรียญ coin เนี่ยอ่ะ คือเราต้องเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวเดี๋ยว เราต้องเล่นไปเรื่อยๆอ่ะเงินเราต้องมีประมาณเจ็ดพันห้าก่อนไอ coin ของเราเนี่ย เล่นไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเพิ่มเองต้องเล่นไปประมาณเจ็ดพันห้าแล้วเราจะได้ skin นี้มา นี่ อ่ะ นี่ อ่ะไปตัวที่สองลิซ่านี่ก็เหมือนกันคือเราต้องมีเงินประมาณ coin ประมาณแปดร้อยไม่ใช่แปดพันสองร้อยห้าสิบมั้งนะผมก็ไม่รู้ มานี่ถ้าก้ม ถ้าสตัน ถ้าเดิน ถ้าตีนี่ ซึ่งตัวนี้มีสองวิธีในการเอาวิธีแรกก็คือรอเงินรอเงินขึ้นประมาณหนึ่งหมื่นถึงจะได้ตัวนี้หรือไม่ก็อีกวิธีหนึ่งนะ ตัวหนึ่งเนี่ยให้มาเอออีกวิธีหนึ่งให้มาที่เนี่ยอ่ะมาที่คานิวัลภาคหนึ่งแล้วก็มาเนี่ย กดเข้าไปเสร็จหรือปุ๊บเราจะได้เอาทองอ่ะเอแบบผมจะไม่กดเข้าไปนะคือวิธีการเอาคือแบบเราต้องเอาทองสามก้อนไปใส่ที่มือเพื่อปลดล็อกน้ำพุนี่อ่ะมา ถ้าเดิน ท่ายืนนี่ ท่าสตัน ท่าก้ม ท่าฆ่า ส่วนตัวนี้ก็มีวิธีเอาสองวิธีเหมือนกัน วิธีแรกรอเงินประมาณหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยมั้งก็ไม่รู้ ส่วนวิธีที่สองเนี่ย วิธีที่สองให้เรามาที่บ้าน ไปที่ชั้นใต้ดินก่อน เดี๋ยวผม skip ก่อน ถ้าอยากเอาก็กดเข้าไปนี้ ซึ่งถ้าเกิดเป็นผมนะผมจะไม่เอา อ่า อ่าเนี่ยรีวิว อาจจะรีวิวช้านิดนึงเพราะมันแหลก เอานี่ ค่าคือมันจะเอามีดฟันแล้วก็แทงเนี่ย โอ้ยเกินไปเลยต้องมารีวิวที่ chapter สามมา อ่านี่ค่าค่านี่ ไม่ใช่ท่าขานี่ นี่ อ่ะอีกแบบหนึ่ง ที่สาม
ตามตอนต่อไปนะจ๊ะ ก็ผมไม่มีเวลาที่จะต้องอัดและก็ติดตาม อี พี ต่อไปแล้วกัน